สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะพี่น้อง จะพามาทำอาหารจีนเนาะค่ะพี่น้อง เอิ้นว่าอาหารจีนก็ได้ค่ะ จะพามาทำเยื่อไผ่ตุ๋นยาจีนนะคะพี่น้อง ส่วนผสมก็จะมีปีกไก่เนาะค่ะ ปีกบนค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็จะมีเห็ดหอมแห้งค่ะ เอามาแช่น้ำค่ะ แล้วก็จะเป็นเครื่องตุ๋นยาจีนเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมีพวกพุทราเนาะค่ะพี่น้อง เครื่องจีนต่างๆนะคะ แต่อีหยังแน่หนูก็บ่ฮู้ค่ะ แล้วก็จะมีเกากี้ค่ะพี่น้อง เกากี้นี่ดีเด้อค่ะพี่น้อง กินเป็นบำรุงสายตาดีค่ะพี่น้อง แต่ว่าให้เฮาใส่ได้หลายมันจะออกเปรี้ยวนะคะ ส่วนอันนี้พระเอกของงานค่ะพี่น้อง คือเยื่อไผ่ค่ะพี่น้อง เยื่อไผ่นี่เฮาบ่สามารถเฮ็ดจั่งซี้ได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นนะ เฮาต้องเอามาแช่กับน้ำเกลือถิ่มไว้จัก 10 นาทีค่ะ แล้วก็ค่อยเอาไปต้มค่ะ แล้วค่อยเอามาแกงเนาะค่ะพี่น้อง ค่อยสิได้เนาะค่ะ เดี๋ยวหนูเปิดน้ำก่อนค่ะ นี่ค่ะ เปิดน้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือนี่กะเอาค่ะ มากน้อยบ่สำคัญค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเพื่อให้มันกัด แล้วก็เราก็ตัดออกเลย แบบนี้ค่ะ แล้วก็แช่ นี่ค่ะ แช่ในน้ำถิ่มไว้ค่ะพี่น้อง ให้มันพองค่ะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ก็ค่อยเอามาหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนนะคะ หรือเฮาสิแกงจั่งซี้เลยก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่หนูนี่จะหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนนะคะพี่น้อง อันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆเนาะค่ะ พอหั่นแล้วเรียบร้อย เอาไปต้มถิ่มไว้ 10 นาทีค่ะ ค่อยมาแกงได้เนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตแช่ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ จนกว่าพองได้ที่ เดี๋ยวจะพามาต้มอีกรอบนึงจ้า เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากหนูแช่น้ำถิ่มไว้ 10 นาที ก็เอามาหั่นเป็นท่อนนะคะ ทีนี้หนูก็จะมาต้มอีกค่ะ 10 นาทีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้ม 10 นาทีแค่นั้นค่ะพี่น้อง ให้มันเดือดได้ที่ แล้วก็ไปเทน้ำออก แล้วค่อยเอามาตุ๋นนะคะ นี่คือเทคนิคของการทำเยื่อไผ่เนาะค่ะพี่น้อง เฮาบ่สามารถที่จะแช่น้ำแล้วมาต้มเลยเด้อค่ะพี่น้อง มันจะเฟื่อนนะคะ มันจะมีรสเฟื่อนๆ บ่แซ่บค่ะพี่น้อง ต้มน้ำออกให้สุก 10 นาที ค่อยมาซุป เฮ็ดซุปนะคะพี่น้อง มาตุ๋นนะคะ สิแซ่บ เอาละค่ะ หนูขออนุญาตต้มไปจนแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสิพามาตุ๋นค่ะ ทีนี้สิเป็นวิธีตุ๋นไก่ละค่ะ เอาละจ้าพี่น้อง หลังจากหนูต้มแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้มเยื่อไผ่แล้วค่ะพี่น้อง จะทำการตุ๋นละค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตใส่มือนะจ้า ใส่ไก่ลงไปในน้ำที่กำลังเดือดพอประมาณเนาะค่ะ อย่าให้มันเดือดพล่านค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ไก่เฮากระด้างนะคะ แล้วก็ค่อยให้มันเดือดขึ้นไปค่ะ ตามด้วยเห็ดหอมสดค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยเครื่องตุ๋นยาจีนนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ คนจีนเขาเจ้าสิกินพวกน้ำซุปนะคะพี่น้องเป็นหลัก จะบ่ค่อยเน้นเนื้อปานใดเนาะค่ะ เฮ็ดเมนูนี้ค่ะพี่น้องเลยต้องใส่น้ำเยอะๆค่ะ เพื่อที่เพิ่นจะตุ๋นไปเรื่อยๆ แล้วก็กินน้ำมันนะคะพี่น้อง พวกเยื่อไผ่พวกหยังก็กินอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าหาสิกินหน่อย เพิ่นจะซดน้ำมันเป็นหลักนะคะ นี่ค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ให้ไก่เฮาเปื่อยได้ที่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ค่อยใส่ เขาเอิ้นอิหยัง คิดชื่อบ่ออก เกากี้ เออ คิดออกแล้วพี่น้อง เอ้ยเนาะ ความจำสั้นแฮงค่ะ ช่วงที่เฮาตุ๋นนะคะพี่น้อง เฮาตุ๋นไปจัก 30 นาทีค่ะ ให้ไก่พอเปื่อย ค่อยใส่เยื่อไผ่ลงไปนะคะพี่น้อง เพราะว่าเยื่อไผ่เฮาต้มแล้ว เฮาอีหยังแล้วค่ะ เฮาบ่ต้องการให้มันเปื่อยเละหรืออีหยังซี้ค่ะ แต่เยื่อไผ่นี่ตุ๋นจั่งใดก็บ่เปื่อยเนาะค่ะ เวลากินมันจะกรุบๆ เด้อค่ะพี่น้อง กรุบๆ คือเฮากินเห็ดอีหยังนี่ล่ะค่ะพี่น้อง บางคนบ้านนอกเพิ่นก็เอิ้นว่าเห็ดอีหยังเนาะ เห็ดคางหม หรือเห็ดอีหยังหนูก็บ่ฮู้นะคะพี่น้อง มีคนเคยบอกหนูก็ลืมแล้วค่ะ นะคะพี่น้อง อันนี้ซื้อมานี่แพงเลยค่ะพี่น้อง ประมาณ 90 กว่าบาทเนาะ สำหรับหนูก็แพงเติบอยู่ค่ะ สำหรับเยื่อไผ่ห่อหนึ่งอะ 95 บาทค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูจะตุ๋นไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็ค่อยๆ ช้อนฟองอากาศออกนะคะ เมนูนี้เราจะเน้นที่น้ำด้วยค่ะพี่น้อง เน้นที่น้ำซุปค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำซุปเฮาต้องใส ต้องน่ากินเนาะค่ะพี่น้อง สิบ่เป็นขุ่นเนาะค่ะ เพราะว่าซั่นมันสิบ่แซ่บค่ะ มันก็จะออกเป็นน้ำเหลืองอ่องตองหน่อยๆ เพราะว่าเฮาใส่ <laughs> เห็ดหูหนูลงไปค่ะ เอ้ย เห็ดหอมสดลงไปค่ะ ที่เฮาแช่น้ำแล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็ค่อยช้อนฟองไปเรื่อยๆ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วนิดนึง แล้วก็น้ำปรุงรสที่เฮ็ดน้ำซุปนี่แหละค่ะพี่น้อง จะใช้เป็นแบบผงแบบน้ำได้เบิดนะคะพี่น้อง เขาบอกว่าการเฮ็ดกับข้าวของหนูนี่บ่ได้เน้นสอนนะคะ เน้นบอก เน้นเว้า เน้นอธิบายตรงที่ว่าหนูเฮ็ดเนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้าสอนเพิ่นต้องมีมาตรฐานเป๊ะกว่าหนูค่ะพี่น้อง แต่หนูเฮ็ดกินเนาะค่ะ ก็เลยจะบอกเท่าที่หนูฮู้ แล้วก็กินมันแซ่บเนาะค่ะ ค่ะ ให้เอาไฟกลางๆ เด้อจ้าพี่น้อง ไฟกลางๆ แล้วค่อยช้อนออกค่ะ ช้อนพวกไขมัน ช้อนพวกขุ่นๆ ของไก่ออกนะคะ แล้วก็แนะนำว่าพยายามอย่าให้ผงถุงนี่แตกนะคะพี่น้อง ถ้าคุณเน้นแตกค่ะ น้ำซุปเฮาขุ่นเลยค่ะ ขุ่นเป็นคือพะโล้อะค่ะพี่น้อง มันจะเป็นผงๆ คือพะโล้นะคะ นะคะ ค่อยๆ ช้อนออกนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูตุ๋นไปเรื่อยๆ จักคราวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวหนูจะพามาใส่เยื่อไผ่แล้วก็ปรุงรสต่างๆ ต่อค่ะ เอาละค่ะ พอหนูตุ๋นได้ 30 นาทีค่ะ ทีนี้หนูก็จะใส่เยื่อไผ่ลงไปเลยค่ะ ใส่เยื่อไผ่ลงไปแล้ว เฮาก็จะปรุงรสด้วยน้ำปรุงรสนะคะพี่น้อง หนูจะใส่น้ำปรุงรสลงไป น้ำปรุงรสที่ทำซุปนี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ไปหนึ่งกระบวยนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วนิดนึง แค่นี้อีหลีเลยค่ะพี่น้อง นอกนั้นให้มันเป็นพวกเครื่องยาจีนออกมา ให้มันมีความหอมจากเครื่องยาจีนเนาะค่ะพี่น้อง ซีอิ๊วหนึ่งกระบวยแค่นี้แหละค่ะ พี่น้องสิว่าเทิงไทยเทิงลาวเว้ากันจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง อย่าดราม่าเด้อค่ะ แบบสบายๆ แบบกันเองเนาะค่ะพี่น้อง เว้าหัวนัวม่วนกันเนาะค่ะ ก็หนูก็เว้าไทยบ่คล่องอะค่ะพี่น้อง เคยมีแฟนเพจหรือเพื่อนๆ ขอมาอยู่ว่าให้พูดเป็นภาษากลาง แต่ว่าถ้าเว้าเป็นภาษากลางทั้งเบิดคลิปนั้นหนูเว้าก็สิแคลดลาวออกมา อีสานออกมานะคะพี่น้องนะคะ ตามปกติเด้อค่ะพี่น้อง หม่องจุกมันนี่ค่ะ ต้องตัดถิ่มเด้อค่ะ นะคะ ต้องตัดออก แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นกินได้เบิดค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้ล่ะค่ะ เฮาก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกว่าว่าไก่สิเปื่อยได้ที่เนาะค่ะ ปริมาณเวลานี่หนูบ่สามารถบอกได้เนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องบางคนก็บ่ได้กินเปื่อยปานใดเนาะค่ะ ก็เอา 30-40 นาทีเนาะค่ะ แต่ว่าหนูนี่จะประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากใส่เยื่อไผ่ลงไปแล้วนะคะ หลังจากเฮาตุ๋นตอนแรก 30 นาทีเนาะค่ะ แล้วก็หลังจากใส่เยื่อไผ่ลงไปอีก 1 ชั่วโมง ก็เป็น 1 ชั่วโมงครึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ที่หนูจะตุ๋นไว้เนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้ แต่สำหรับพี่น้องนะก็เอาตามใจเฮาเนาะค่ะ ถ้าเฮาสิเฮ็ดกินเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็เพื่อสุขภาพจริงๆ ล่ะค่ะ แต่ว่าสิเป็นอาหารจืด มันก็สิบ่เหมาะกับหนูปานใดที่สิกินแบบส้มตำลาบก้อยน้ำตกจั่งซี้ ไคแน่อยู่ค่ะ อันนี้คือกินแบบว่าเป็นน้ำซุปพอให้เขารองคอนะคะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ หนูตุ๋นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุกดีเปื่อยดีนะคะพี่น้อง เดี๋ยวหนูสิตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งค่ะ ว่าเป็นจั่งใดค่ะ เยื่อไผ่ตุ๋นยาจีนค่ะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก่อนสิปิดไฟปิดหยังให้ใส่ตัวนี้ลงไปค่ะ แล้วก็ปิดไฟค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปต้มสัก 2 นาที 3 นาทีก็ปิดไฟเลยค่ะ บ่ต้องต้มโดนนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ มันสิเปื่อยหลายเนาะค่ะ ละค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนตุ๋นแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เยื่อไผ่ตุ๋นยาจีนค่ะพี่น้อง มีเยื่อไผ่ มีน่องไก่เนาะค่ะ ก็มีเครื่องตุ๋นยาจีนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือพุทราจีนค่ะ แล้วก็เกากี้เนาะค่ะ เม็ดแดงๆ นะคะ เยื่อไผ่วิธีต้มวิธีทำหนูก็ลงให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มีเห็ดหอมแห้งเนาะค่ะ เอามาแช่น้ำค่ะ ให้มันเปื่อยๆ ค่ะ แล้วก็เอามาเคี่ยวพร้อมกับไก่กับเยื่อไผ่นะคะพี่น้อง ก็จะได้ออกมารสชาติกลมกล่อมนะคะ ก็จะใส่น้ำปรุงรสค่ะพี่น้อง ที่เฮาเฮ็ดน้ำซุปต่างๆ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วหน่อยนึงค่ะ นอกนั้นก็ให้เป็นน้ำหวานของเครื่องตุ๋นยาจีนเนาะค่ะพี่น้อง ที่หนูใส่ลงไปนะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ซดฮ้อนๆ นะคะพี่น้อง เมนูนี้จะเน้นน้ำนะคะ น้ำในหม้อมีอีกค่ะพี่น้อง ถ้าหนูสิใส่น้ำเบิดพี่น้องก็สิบ่เห็นเนื้อ <laughs> บ่เห็นเยื่อไผ่ บ่เห็นไก่ บ่เห็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง หนูก็เลยเอามาให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนค่ะ เป็นอาหารจีน อาหารบำรุงสุขภาพนะคะพี่น้อง สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ แม่ลูกอ่อนลูกเอิญ กินได้เบิดค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กินแล้วแข็งแรงนะคะ ส่วนเกากี้นี่กินได้แฮ่งดีเด้อค่ะพี่น้อง กินแล้วบำรุงสายตานะคะ แต่บ่แม่นว่ากินมื้อเดียวเฮาสิสายตาดีเด้อค่ะพี่น้อง ก็กินไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง แต่สำหรับ แม่หนูเจ้านายค่ะ ก็สิบ่ให้กินเกากี้ เพราะว่ามันมีเม็ดน้อยๆ อยู่ค่ะ มันก็สิไปติดลำไส้เพิ่น ก็สิยากอีกค่ะพี่น้อง สิกินแต่น้ำมันเนาะค่ะ กับเยื่อไผ่แค่นั้นค่ะ นี่ค่ะ เป็นอาหารจีน ครอบครัวหนูค่ะ บ้านของหนูนะคะพี่น้อง ช่องของหนูนี่ค่ะ ก็จะมีอาหารหลากหลายรูปแบบค่ะ ไทยแน่ จีนแน่ อีสานแน่ ฝรั่งแน่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่เฮาถนัด แล้วแต่เฮาสิมีอุปกรณ์ในบ้านค่ะ ก็จะเฮ็ดทุกอย่าง แต่บ่ได้มาตรฐานเด้อค่ะพี่น้อง คือเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะค่ะ อาจจะบ่ได้เป๊ะเวอร์คือร้านอาหารหรือเชฟมืออาชีพเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็คือแม่ครัวธรรมดาที่เฮ็ดกินเฮ็ดอยากตามบ้านตามซองให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้เต้าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง บ่ได้เน้นว่าเป๊ะนะคะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็เฮ็ดกินตามได้ค่ะ เพราะว่าทุกเมนูที่เฮ็ดพวกหนูกินค่ะพี่น้อง สามารถได้ว่ากินได้ค่ะ บ่เบื่อบ่ตายบ่หยังค่ะ กินแล้วมาเว้าแบะๆ ให้ฟังอยู่จั่งซี้ค่ะพี่น้องนะคะ เอาละจ้า เว้าหลายพี่น้องสิรำคาญ ขอบคุณหลายๆ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะพี่น้อง มาค่ะ วันนี้พามากินเยื่อไผ่ตุ๋นยาจีนด้วยกันค่ะ แซ่บๆ จ้า